สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปครัวคุณยุ้ยนะคะ ฟ้าเคียงตะวันนะคะ โดยการเริ่มจากโรงเรียนสุธีวิทยานะคะ ที่มาจากลพบุรีนะคะ เราจะไปตามถนนพหลโยธินกันนะคะ ไปเมื่อคราวที่แล้วเราทำเต้นมาจากกรุงเทพนะคะ คราวนี้เราทำเต้นมาจากเมืองเหนือนะคะ ที่วิ่งบนถนนพหลโยธินนะคะ แล้วก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งลงใต้นะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เราจะถึงสถานที่ใหญ่นะคะ เป็นจุดหลักนะคะของอำเภอพระพุทธบาทนะคะ นั่นคือตลาดพระพุทธบาทค่ะ อยู่ซ้ายมือนะคะ นั่นนะคะ ใกล้ถึงแล้วนิดนึง นี่คือส่วนของตลาดพระพุทธบาทนะคะ กว้างมากเห็นในกล้องนิดๆเนาะ ต่อไปก็ใหญ่ไม่แพ้กัน โรงพยาบาลพระพุทธบาท ซ้ายมือเหมือนกันค่ะ เคยมาอยู่นะโอ้ฟังเพลงจนขึ้นสมองเลยโรงพยาบาลพระพุทธบาทอ่ะโอ้ยฟังทุกเช้าทุกเย็น อ่าตอนนี้ก็ถึงสามแยก ของโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะคะ เราก็ต้องชิดซ้ายนะคะ เพื่อไม่ให้เลยซอยนะคะเพราะซอยยุ้ยอยู่ตรงเนิน เนินของทางขึ้นพอดีค่ะ ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้นะคะ แล้วก็จะถึงปั๊มน้ำมันพีทีก่อนนะคะ หน้าปากซอยของครัวคุณยุ้ยนะคะจะมี ร้านขายเครื่องปรับอากาศค่ะ อ่าถึงปั๊มน้ำมันพีทีนะคะ ตรงนี้ต้องรีบชิดซ้ายไปเลยแหละเดี๋ยวเลยเพราะว่าไปนิดนึงก็เข้าซอยร้านครัวคุณยุ้ยแล้วค่ะ หน้าพระลานพระบาทนี่ไม่ต้องตกใจนะคะรถสิบล้อเยอะค่ะไว้ขนหินนะคะ หินเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหินฝุ่นมีนะคะติดต่อตามโลโม่ได้นะคะ อ่าถึงแล้วค่ะเห็นไหมคะนั่นน่ะซอยนี้ซอยนี้นี่นี่ ที่มีเขียนป้ายว่าพักอุ่นสองครัวเลขาเลี้ยวไปอีกหน่อยปุ๊บ ร้านอาหารบ้านฟ้าเคียงตะวันนี่มีป้ายตรงนี้นะคะ เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์นะคะ เปิดสิบโมงถึง ประมาณสี่ทุ่ม สิบโมงถึงยี่สิบสองนาฬิกานะคะ เข้ามาซอยนี้โอ้โห ธรรมชาตินะคะ โอ้โหกระทงกระถิน หากินได้สบายค่ะ ก็จะเป็น บ้านชาวบ้านนะคะ มีไร่นามีไร่ข้าวโพด แล้วก็มันสำปะหลังส่วนใหญ่จะเป็นไร่ข้าวโพดค่ะ หน้าฝนส่วนมากปลูกข้าวโพดกันนะคะ สวยไหมสวยไหมข้างทางสวยไหม ขวามือนะคะเป็นโรงแรมพักอุ่นนะคะ มีห้องพักเยอะมาก คืนละเท่าไหร่ไม่รู้นะคะต้องลองเข้าไปนอนนะคะ อ๋อลงเนินเห็นยังคะเห็นยัง นี่ค่ะเปิดแล้วร้านอาหาร บ้านฟ้าเคียงตะวันนะคะ อ่ามากล้องด้านข้าง เป็นไงคะ บรรยากาศมองไม่เห็นเนาะโอ้รั้วสูงมากเลย อ่า <laughs> เห็นไหมเอ่ยบรรยากาศ นี่ วันนี้พี่ยุ้ยอยู่ไหมเนี่ย น่าจะไม่อยู่นะคะแต่ตอนนี้ร้านอาหารร้านอาหารเปิดแล้วนะคะ สามารถเข้าไปได้ เเราก็จะอยู่ข้างนอกเนาะ เก็บบรรยากาศข้างนอกให้ดู นี่สวยไหมเอ่ย อันนี้ บรรยากาศ นี่นะครับ ร้านอาหารบ้านฟ้าเคียงตะวันนะคะเปิดบริการ สิบโมงถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ มาคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเจอคุณยุ้ยแน่ค่ะคุณยุ้ยมาทุกวันค่ะ เอาวันนี้ก็พาเที่ยวแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายคุณยุ้ย